นะครับวันนี้มาแล้วครับผมพ่อสมศักดิ์
พอสูตรหวยนี่ ปูช่องอื่นเพิ่นมานี่พ่อเฮ็ดให้จักสูตรอีกบ่จักอันจักชุด
สูตรหวยสี่ทิศ
บ่ให้บ่ให้เขาเบิ่งสูตรได้เลยเจ้าเลย
ฮะ
ฮะ
เจ้าเลย
เอ้
บ่ได้เสี่ยงมากบ่ค่อยเบิ่งเลย
โอ้พอจะเที่ยงเรา โอ้นี่ครับท่านผู้ชมนะครับผมพ่อสมศักดิ์นะครับงวดที่แล้วเขาเต็มๆโอ้
สูตรหวยสี่ทิศของพ่อสมศักดิ์
อันนี้
ไอ้อย่างนะพ่อน่ะ
เครื่องนวดเครื่องนวด
อันนี้ยืดเส้นครับ
ฮะ
ยืดเส้น
ไอ้พอดีจะลองผมเหมือนกันนะผมกำลังปวดขาพอดีนะครับ
ยืดเส้นยืดสายเพราะเราเป็นหมอนวดหมอยามันได้ครับเด้อครับท่านผู้ชม
อืม นี่พ่อ ผม กำลังขาตึงพอดีนี่
ยืดเส้น
<laughs> ขาตึงพอดีเนี่ย
ยืดเส้น ยืดเส้นนั่นเศร้าเศร้าได้แต่ว่าหันปวดซ้อย
ฮะ เส้นตึงขางนึงนี่ไหมขาตึงขางนึงขับรถไหลนี่
ตัวนี้ตัวนี้ยืดกับตัววีเดี๋ยว
ฮะ
นี่จังสินี่ใส่นี่
โอ
ใส่นี่เข้าไปนี่กดลงไป
้ ใส่ใส่
ใส่นี่นี่
นี่บ่ครับ
เออ
นี่บ่
เออใส่นี่
แล้วยืดขาบ่ครับเนี่ย
เออเออ
ก็ขาตึงนี่บ่
เออถึงมันต้องวัดตัวนี้ก่อนเด้นี่
ใส่ใส่ใส่ มัด
ผู้ใดเออยอดวัดเบิ่งว่าเฮาเฮาเฮาข้อมือเฮา
มัดมัดจังไดครับแต่ว่ามัดผมเบิ่ง
ตัวนี้บ่พอเลยตัวตัวมันยาวนี่อาจจะขายืดสุดก็คือดี
อืม อืมมาสิยืดใส่จังได
ใส่ต้นขาเอามามาเอามา
ใส่เบิ่งใส่ต้นขา ขานี่ขานี่
บ่เอามาเบิดเยียนสิ
เอาเตี้ย
เอาหั่น
เอาใส่ใส่เบิ่ง
เอาใส่นี่เออ ก้มลงให้มันเอาใส่มันถือคำว่าถือเจ็บเด้
โอ้ก็เจ็บใช่วะ
เอาค่อยๆตัวมันก็เปลี่ยนตัวทุกคนบ่เนาะ
เออเออโอ้เก็บตัวนี้
มันเป็นจังไดมันแนวแท่งติ
เออ
เอาแท่งเส้น
ลองเบิ่งลองเบิ่ง โอ
ค่อยๆค่อยบ่เจ็บค่อยๆชุดมาพี่เลย
้ เนี่ย
อ่าพอเรายืดแห้งแต่ยืด
พ่อพ่อก็มาเก็บ
มันแล้วมันเศร้าเหรอ
พอเรายืด
ฮะ
มันเศร้าเหรอ
โอ้
เศร้าปวด
พอเราอ่าเห็นพอเราเก่ง
พ่อพ่อพ่อก็ก้มได้
จะได้เบิดค่อยเฮ็ดให้พี่
ฮะ โอ้ นี่เบิ่งเบิ่งของผม
นี่นะ
นี่นี่ว่าของผมนี่
นี่
ฮะ
ตัวนี้ก็เฮ็ดได้เลย
ว้า โอ
ตัวนี้ก็เฮ็ดได้
้ ครับครับอืม
ตัวนี้ก็เฮ็ดได้เลยนี่ตัวนี้
เดี๋ยวของผมยืด
ตัวนี้นะ
ลองเบิ่งก่อน
นี่ นี่เฮ็ดได้แล้วนี่
ปา
โอ้ก่อก็เฮ็ดได้เนาะ
ด บ่บ่เก่งบ่หยังเลยบ่พ่อ
บ่
อ่า
ย้อนไปหมดเลย
ย้อนมัด
โอ้ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับเด้อผู้ใดอยากสิมา
พ่อพ่อพ่อเป็นหมอเส้นน้ำมันบ่เนี่ยครับ
แม่น
เป็นหมอเส้นน้ำ
แม่น
โอ้ถ้ามีคนมา
เขาโทษเขาเจ้าโทษมาว่าวิ่งเงินบ่มีเงินก็มาโลดข่อยว่าไง
โอ้ โอ้โอ้มี
เออ
ผัวได้เมิดมีบ่มีก็สร้างให้แต่ว่ามาหากัน
มาหากันมาฮอดมาถึงเนาะ
เออเออ นี่ตัวนี้
ครับอืม
แก้ปวดได้ดีมาก
โอ้
นี่ตัวนี้
ปวดขาหลายครับ เอฟซีแอดมิน
นี่เอาล่องบ่ล่องบ่
ฮะ
ล่องบ่ ล่องบ่
ครับเบิ้งเบิ้งผมเบิ้ง
ฮะ เศร้าแล้ว
พ่อกะ ก็
เศร้าวัดอันนี้
ก็คือว่าเฮ็ดได้เนาะ
ได้
ครับมีคนมาเฮ็ด
ได้
มา
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ก็ถือว่า
นี่ตัวสูง
เฮ็ดได้รักษาได้อยู่เนาะ
ครับนี่เลย
โอ้ฉีดบ่
บริฉีดครับ
คือหยังพ่อ
นี่แหละเข็ม
แทงเลยติ โอ
พวกนี้พี่แข้ง้ปั่นสบายมาก
โอ้ครับ เอา
ตาฝ้าตาฟางก็สบาย
ถ้าคนที่จะมาเฮ็ด ปวดเส้นปวดเอ็นปวดแข้งปวดขา
ครับมาได้
พ่อก็เฮ็ดได้รักษาได้อยู่เนาะ
เออมาได้มาได้เลย
รักษาได้มั้ยครับ
เออเพราะว่าต้องการสิ เฮ็ดคลิปนะ
ครับผม
อัดคลิปลงไปเลย
อืมเอา
ถือว่าใส่ได้
พ่อก็เอาบอกเลยครับบอกถ้าใครอยาก
ไปอยากมากก็มาโดเด้อบ่มีเงินมีทองก็มาโลด
รักษา ครับผม
ต้องการรักษาให้นะ
อืม
ต้องการแนะนำให้พร้อมพวก อ่า ตาบ่เห็นหุง
อืม
ก็มียาแนะนำพวกอัมพฤกษ์พาดก็มียาแนะนำเดี๋ยวจะเอามาให้เบิ่ง
โอ้คนคน ส่วนมากคนจะเป็นอะไรพ่อ ฮะ
นะครับ มาอะไรเรื่องวัน
ก่อนก่อนที่ ก่อนที่ไปไอ้ตัวเลขสี่ทิศก็มาไอ้ ถามอีพ่อเฮาก่อนว่าที่พ่อว่าดูแลรักษาคนปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอว ได้มันบ่ครับพ่อ
ได้ครับ
อืม
ได้
จัง
สิ่งใดมันผิดห่อมานำ
อ๋อ
กินแล้วให้มันปวด
อ่า
มันปวดมันก็สิได้เลยนะมันก็เลยสิดีเลย
ครับ ก็คือพ่อ ก็ดูแล คือรักษาได้บ่ครับ
ครับได้ครับแนะนำให้ได้เลย
เฮ็ดได้ แนะนำให้
เออแนะนำให้เฮ็ดจังไดจังไดต่อไปก็ให้กินยา
ถ้า ถ้าถ้า
แนะนำให้กินยาพวกกล้วยมันบ่ได้กินวิซ่าเด้
เฮ้ยพ่อ ที่ถ้าถ้าคนที่จะมารักษานำพ่อนี่ต้องต้องเฮ็ดจังไดแหน่ครับ
กะมีแต่ขันหาต้นตัวดอกไม้ก็บ่อึดอยู่นี่ขันหามาเก็บเอาอยู่กับนี่เลย
อืม ครับส่วนมากคนก็ปวดแข้งปวดขาหลายเด้ครับ
เออหลายได้หลายหลาย
ครับ คนเป็นเป็นโรคโรคปวดขานี่หลายเด้
หลาย
ครับโรคเส้นโรคเอ็นนี่
หลายขนาดที่ผมเป็นเท่าไหร่ผมเป็นอยู่สิบกว่าปีแล้วนะ
อ๋อ
นี่นี่
ครับ
ตัวนี้กลางคืนเอาไม้นอนนำ
ครับนี่
พอบีแข้งมันปั่น
อืม
มีแข้งมันปั่นเขา
ครับ
ต้องเอามันไปนอนนำ
อืมครับ
ตัวนี้ครับมันปวดหัวเข่า
อืม
เขาเอาใส่นี่เขากดลง
อืม
กดลงหัวเข่ามันก็จะคลายออก
ครับ
มันจะคลายออกนี่คลายออก
อืม
เอาผมผมก็เฮ็ดได้ว่าสูงสูงยาวๆก็เฮ็ดได้เพราะมันสุดล่ะ
เนาะ
มันสุดล่ะ
พ่อก็เฮ็ดได้เนาะ
แม่นเฮ็ดได้เบิดนี่ก็เฮ็ด
ครับ
ถ้ายืดตัวนี้ เขาก็ใส่ตัวนี้
โอ้ย ครับ
ถ้าใส่ L ไปละตัวอยู่เอามากันนะ
ครับ เนี่ยตัวน้ำผมอีกแล้ว
เห็นไหม
อืม
ตัวนี้เอาใส่นี้นี่
ใส่ใส่โอ้ใส่หลังบ่ครับ
นี่ใส่นี้ ใส่นี้เขาก็เอ็นตัวนี้ลงเลย
นะครับท่านผู้ชมนะครับก่อนสิเป็นเมืองตัวเลขนะครับเด้อพอเราบอกว่ามีวิธี
อืม ครับ
เอ็นลง
การรักษาคนเจ็บเอวปวด
ครับ
เอ็นลง
ปวดแข้งปวดขาเบิ่งนะครับนี่สิเฮ็ดให้เบิ่งคือกันล่ะเนี่ย
หลัง นะครับผม
ขับขับรถมาหลายนี่จะลองเบิ่งคือกันล่ะ
เออตัวไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้เออ
โอ้
รอให้
อันนี้อีพ่อเฮ็ดไปหลายบ่ครับเนี่ย
หลาย
นี่เฮ็ดไปหลายบ่
หลาย
หาคนมาจาก
หลาย
ซื้อ
ร่างเขียวร่างร่างพลาสติกจนยกบ่ขึ้นยกบ่ขึ้นเออ
หาพ่อจากไอ้มีคนอยากซื้อไปเฮ็ดไปยังไหม
เออให้เขาเจ้าเสือเอามันนี่
ครับ
เสือเอา
อืม
ฝึกแล้วก็เสือเอาไปนำ
มาซื้อเอาน้ำพ่อมาเฮ็ดน้ำพ่อเนาะ
แมนแมน
เป็นยังไงเมื่อได้พ่อเมื่อบ่ายมันเป็นอหย่าง
มารักษาน้ำพ่อ ครับ
เฮ็ดจากไม้
ไม่สิ
มาต่อด้วยตัวเลขสี่ทิศกันนะครับเนาะ ครับผมอันนี้คือเป็นตัวเลขของพ่อ
มามาหลายช่อง
สมศักดิ์นะครับผมเอาพ่อเอาเอาเอาไปตักนะครับ
นี่ครับ
แต่ละคนเลยมาเนี่ย
นะครับผม พ่อได้
ผมถ่าย
แปดสี่ หนึ่งห้าห้าห้าสองหกสามหนึ่ง สี่ศูนย์ แล้วก็ อันหาหนึ่งขีดออกเนี่ยคือออกมาครับพ่อ
มันออกมันหันดิ
อ๋อเอาพ่ออธิบายให้ผมฟังหน่อยครับ
นี่ที่มันออกแล้ว
หืม
มันออกแล้วมันหัน
อธิบายอธิบายให้ผมฟังหน่อยเด้อ
เออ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 หานี่มันออกแล้วขีดออกซะ
อธิบาย อ๋อสามหกเด้อครับ
สามหกนี่
อันสามหกนี่เด้อ
ยังสามหกนี่ดัก
สามหกกับสองแปด
อ่า
สามเก้าแปดเก้าเจ็ดเก้า
ครับ
นะครับส่วนตัวเลขที่พ่อชอบ ตัวไหนนะครับตัววงกลมบ่
แปดสี่
แปดสี่บ่ครับ
ห้าห้า
แปดสี่ห้าห้า
กับสามหก
กับสามหก
เออ
ในงวดวันที่หนึ่ง
แมน
พฤศจิกายนหกสาม
เออเออเออ
ครับผมของพ่อสมศักดิ์
ครับ
ตัวเลขสี่ทิศนะครับ
เมื่อก่อนบอกอันพอเสี่ยงไป
ครับผม
สิบห้า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิ่งก่อน
กับสามเจ็ด
อันนี้
อ่านี่นี่
อันนี้เบอร์โทรพ่อป่ะครับ
ครับเบอร์โทรนี่ครับนี่เบอร์โทรแจกแล้ว
อ๋อพ่ออนุญาตป่ะครับนี่
นี่ อนุญาตแล้วตัวนี้เป็นเลขบัญชีตัวนี้
อนุญาตให้คนโทรมาหาได้ไหมครับ
ได้แล้ว
โอเคนะครับตัวเลขของพ่อ
โทรมาแล้ว
สมศักดิ์นะครับผมคนไหนที่จะโทรมาสอบถาม
อืมอืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นการรักษาเส้นเอ็นเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ ขอโชคกับพ่อสมศักดิ์ได้นะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขสูตรสี่ทิศอันนี้ก็คือบัญชีธนาคารของพ่อสมศักดิ์นะครับผม ถ้ามีโชคกับพ่อสมศักดิ์ก็มาร่วมทำบุญกันได้นะครับหรือว่าช่วยพ่อสมศักดิ์ นะครับผม เดี๋ยวมาตรงตัวเลขก่อนแป๊บหนึ่งครับอีกทีหนึ่ง
ผมใหญ่เมืองยาล่างปลาอยู่
แปดสี่แปดสี่ห้าห้านี่คือพ่อชอบมาครับเน้น
ครับครับครับ
อ๋อแปดสี่ห้าห้าแล้วก็อีกตัวหนึ่ง
ใส่บุ
สามหกมาครับ
ครับ
สามหก
อันอันตัวล่างเนี่ยพ่ออันตัวล่างนี่ดิ
ตัวล่างนี่เอาเอ็มเอ็มไปซื่อๆนี่มัน
อ๋อ
มันสีมาบัว
แปดเก้าเก้าเจ็ดนี่โอ้
สิมา
แมน
เจ็ดเก้า
แต่ว่าแปดสี่ห้าห้าสามหก
ตอนนี้มันเรียกบ้านนี่เพราะว่ามันมัน
อืม
มันอันเก้าเจ็ดมันออกแล้วเหลือแต่เจ็ดเก้าบ้านเลขที่นี่มันออกมันหันบ่
อันนี้คือมั่นใจนะครับพ่อเนาะ
ครับ
งวดนี้พ่อมั่นใจคือแปดสี่ห้าห้า
อืม
สามหก นะครับผมตัวเลขของพ่อสมศักดิ์ สูตรตัวเลขสี่ทิศนะครับ
เดี๋ยวผมจะเบิ่งให้เบิ่งตัวนี้เด้อ ร้อยสามสิบเจ็ด
ได้ยัง
อยากให้เบิ่งอยากให้เบิ่งตำรา
เอาพ่อ
ครับครับ
ถือให้ผมแป๊บนึงครับถือ ถือให้ผมถ่ายรูปแป๊บนึง
ครับ
โอเค นะ พอมากองแป๊บนึงครับ
ทำผิดเลยพ่อ เอาหน้าผมครับ มองกล้องเอาเอาเอาเหล็กมันไหมพ่อ เอามองกล้องครับหนึ่งสองสาม ครับผมขอบคุณครับ
ครับโอเคเดี๋ยวผมตอบบ้าง ครับคุณพ่อนี่เลขของคุณพ่อนี่พ่อมั่นใจตัวไหนครับเนี่ยมากที่สุดเลยที่หลวงพ่อ
อ่ะ ครับ
ชอบ
แปดสี่ห้าห้าสามหก
แปดสี่ แปดสี่ห้าสามหก
ครับ
อ๋อ แปดสี่ห้าห้าสามหก
เลขที่พ่อมั่นใจที่สุด
ครับ
มั่นใจที่สุดเลขไหนพ่อ
ครับอืม
มันใจมันใจแปดสี่นี่เนาะครับ
มั่นใจตัวไหนครับ
ครับ
กับห้าห้า
มั่นใจ
กับสามหก
ครับ
เลขที่ออกแล้วหนึ่งหานี่ พอคิดออกติ
คิดออกตัวมันได้มันออกหาหนึ่งไปเลยดิ
ออกหาหนึ่งไปแล้ว
แม่นเอามันออกซะอืม
จ้ะ อืม
อันนี้เป็นเบอร์โทรนะครับ
ครับครับ
ศูนย์หกสี่ ห้าเจ็ดสองสองหกเจ็ดศูนย์
ครับ
ครับ
นะครับปวดแข้งปวดขาปวดเป็นเส้นเป็นเอ็นนะครับมาหาพ่อได้เนาะ
ครับมาเลย
พ่อเน้นตัวไหนที่สุดครับงวดนี้เน้นที่พ่อชอบแปดสี่โอที่
แปดสี่ห้าห้าสามหก
แปดสี่
แปดสี่
ห้าห้า อ่าสองหก
สามหก
สามหก
คือเลขสามโอ้ยสามหก
เออสามหกเลย
อันนี้แปดเก้า
อันนี้แปดเก้าตัวร่องไว้สิดอกมัน
อ๋อแปดเก้าตัวร้องไว้
อยากซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็บ่
แม่น
สองหกก็มี
ซื้อมันยัง
แม่นแม่นหมดเลยบ่พอเรียงวันนี้แม่นหมดเลยครับ
อ๋อไอ้ที่
ครับครับ
แม่นแม่นหมดเลยหมดทุกตัวนี้เลย
ครับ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 
เลขที่วงกลมไป
อ๋อแต่แต่หาหนึ่งนี่ตัดออกเพราะว่ามันเข้าไปแล้ว
เออตัดออกเออเออ
ตัดออก
ครับ
มากตัวใดซื้อเอา
และ
ที่วงกลมให้คือตัว
ตัวเน้น
ตัวมัก
ตัวมักที่สุด
ตัวเน้น
ครับ
ครับตัวตัวที่วงกลมนี่คือตัวที่มักที่สุดแม่นบ่พอ
อ๋อ
ครับ
มีแปดสี่ห้าห้าสามหก
สามหก
สามหก
ตัวที่พอมักที่สุดเลยนะครับ
ตัวรองก็ ก็ลองเล่นไปแล้วเนาะตัวรองเนาะ
ตัวรองก็ยังสองหกนี่
ตัวรอง
ตัวรองดิ
ครับลองเอาม้วนนั่น
สองหก
สองหก
สามหนึ่งสี่ศูนย์ สองแปดสามเก้า
สองแปดสามเก้าอ๋อ โอ้สามเก้าเข้าแล้วนะสามเก้า
คือ
เลขสี่ทิศนะ
ตัวเดียวสามหกสิไปมันสิกลับหัว
อืม
โอ้สามหก
อืม
สามหกสาม
ที่กำหัว
แมนเห็นบ่มันออก
เก้า มันจะกลับหัว
มันออกหาเก้ามันออกหาเจ็ดบางมันออกสามแปดมันต้องไปออกสามหก
อืม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง สูตรคำนวณสี่ทิศนะครับท่านผู้ชมนะครับผมของพ่อสมศักดิ์นะครับ
เออเบิ่งเอา เออ